ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวเหรียญนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะรีวิวเกี่ยวกับเหรียญ10นะครับ ของแต่ละพศนะครับที่ นักสะสมนะเขาตามหานะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมนะเหรียญนะครับ ซึ่งผมจะเอาข้อมูลจริงนะครับที่หาในเว็บไซต์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้ รับชมและรับฟังนะครับ เกี่ยวกับเหรียญแต่ละพศนะครับของเหรียญ10มาชมเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญปีพศ 2547 นะครับ ก็เป็นเหรียญกษาปณ์ที่ กรมกษาปณ์เขาผลิตขึ้นมานะครับเป็นเหรียญหมุนเวียน UNC นะครับ โลหะ2สีนะครับ น้ำหนักของเหรียญก็ 8.5 กรัมนะครับ สำหรับเหรียญ10นะครับ ก็เป็นมาตรฐานนะครับ สำหรับเหรียญปีพศ 2547 นะครับ จำนวนผลิตก็อยู่ที่62ล้านครับ689,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับราคาตามตลาดนะครับจะอยู่ที่150 บาทนะครับ อันนี้เข้าไปดูในเว็บนะครับ ใน Google นะครับ สามารถเข้าไปตรวจสอบได้เลยนะครับ รวมค่าส่งด้วยนะครับ ราคาที่150 บาทนะครับ สำหรับปี 47 นี้นะครับ มาต่อเลยครับ เหรียญ10 ปี 2548 นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ ปีต่อจากปี 47 นะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่111 ล้านนะครับ 491,000 เหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ ปี 48 นี้นะครับ อยู่ที่140 บาทนะครับ ราคาณปัจจุบันครับ ที่เอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้ รับฟังครับ มาต่อนะครับ เหรียญปีพศ 2547 เดี๋ยวนะครับ เหรียญพศ 2549 นะครับ 47 เมื่อกี้เป็นเหรียญแรกนะครับ มาดูว่าเหรียญ 2549 นี้นะครับ จำนวนผลิตนะครับอยู่ที่ 128,903,000 เหรียญนะครับ ถือว่าจำนวนผลิตเยอะนะครับเหรียญปี 49 นี้นะครับ ถึงแม้จะเยอะแต่ว่า ราคา ที่เขารับซื้อนะครับ140 บาทนะครับ ราคาเท่าปี 48 นะครับ ก็แพง กว่าปี 47 นะครับ 10 บาทนะครับ อันนี้คือราคาจริงนะครับ ครับมาดูอีกเหรียญอีกสุดท้ายนะครับสุดท้าย ก็เป็นเหรียญปี 2550 นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญ10 ปี 50 นะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 130,202,000 เหรียญนะครับ แต่ว่า จำนวนผลิตเยอะ แต่ราคาก็ เท่ากันนะครับ140 บาทนะครับณปัจจุบันนะครับอันนี้เป็นราคาดิบนะครับของตลาดที่เขา เปิดขายหรือรับซื้อนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลนะครับที่มาฝากเพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า เหรียญ10ราคาก็ เป็นเหรียญปกตินะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับ ที่ว่าราคาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนี่ครับมัน ไม่ใช่นะครับ ราคาจริงนะครับของเหรียญปกติจะเป็น ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นข้อมูล ที่ หามาให้เพื่อนๆได้รับชมและรับฟังนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ และคลิปหน้านะครับจะมีให้เพื่อนๆได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับผม